สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีพ่ออีแม่ทั้งบ้านนะครับสวัสดีนะครับ อ่าผมก็ไม่ได้มาเฮ็ดคลิปไอ้นำเสนอหน้าร้านแบบไอ้เป็นทางการแบบนี้มานานแล้วนะครับส่วนมากผมก็สิเป็นไลฟ์สดนะครับผมไลฟ์สดทั้งอ่า YouTube นะครับอ่าเวลาประมาณนะครับอ่าแปดโมงครึ่งนะครับถึงเก้าโมงครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับ อ่าเป็นบางวันนะครับบางวันถ้าติดเคสก็ไม่ได้ไลฟ์สดก็ต้องขออภัยนะครับวันนี้นะครับแบบเป็นทางการหน่อยนะครับวันนี้ผมจะพามา อ่าอัปเดตรถหน้าร้านนะครับว่ามีคันไหนมั่งนะครับก่อนอัปเดตรถหน้าร้านนะครับผมผมขออนุญาตแจ้งนะครับทำเลที่ตั้งนะครับ ร้านพูนเสมอแทรกเตอร์สาขาสามอำเภอแกลงนะครับอ่าตั้งอยู่นะครับอำเภอแกลง สามย่านนะครับ ก็คุณลูกค้าถ้าจะมาหานะครับมาชมรถนะครับก็จะมาทางเส้นนี้นะครับเส้น เอ เอช หนึ่งสองสามนะครับ ก็มุ่งหน้าไปทางจันทบุรีนะครับมุ่งหน้าไปทางจันทบุรีแล้วก็ร้านจะอยู่เยื้องนะครับโรงพยาบาลแกลงนะครับ ข้างๆก็เป็นร้านผ้าใบนะครับข้างๆก็เป็นร้านผ้าใบนะครับทางมุ่งหน้าไปจันทบุรีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาอัปเดตรถหน้าร้านนะครับ ว่ามีคันไหนมั่งนะครับคันไหนน่าจับจองนะครับคันไหนถูกใจนะครับถูกใจก็สามารถทักได้เลยนะครับอยากได้คันนี้นะครับ บอกบักหำเลยครับอีพออีแม่ครับมักคันนี้นะครับอยากได้เอาเข้าไปเข้าสวนเอาไปเฮ็ดงานนะครับเอาไปต่อพ่วงนะครับเอาไปต่อเทรลเลอร์เอาไปต่อถังน้ำยาฉีดยาเอาไปหยอดปุ๋ยนะครับ เอาไปปั้นหน้านะครับมาทักมานะครับเด้อทักมาหาผมนะครับ ก็คันแรกนะครับผมขออนุญาตมานำเสนอคันแรกนะคูโบต้า L สามสี่ศูนย์แปดคันนี้นะครับอ่า คันนี้คันนี้ผมเช็คร้อยนะผมเช็คร้อยนะครับเช็คร้อยก่อนส่งนะครับเช็คร้อยก่อนส่งนะครับคันนี้นะครับสวยๆนะครับคันนี้ ผมเช็คร้อยให้ก่อนส่งนะครับ อ่ายางสวยๆนะ ยางหน้ายางหลังสวยๆนะครับพร้อมทำงานนะครับคันนี้นะครับคันนี้ผมขายเพียงนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองนะครับเป็นรถตัวเปล่านะสำหรับคุณลูกค้าใดที่กำลังมองหารถใช้นะครับอ่าเอาไปต่อเทรลเลอร์นะครับเอาไปต่อถังหยอดปุ๋ยนะครับเอาไปต่อตัดหญ้านะครับมีผานอยู่แล้วนะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับคันนี้ตอบโจทย์นำไปเพิ่มเติมใช้ที่สวนได้นะครับมามาคันถัดไปนะครับคันถัดไป Kubota L สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับมาคันนี้สวยนะสวยเดิมนะเดี๋ยวผมจะให้ชมใกล้ๆนะครับ สวยเดิมนะครับนะสวยเดิม สวยๆนะครับยางหน้ายางหลังสวยๆนะครับ อ่าปากใบดันนะ รถมือสองนะครับแบบนี้นะครับปากใบดันแบบนี้ถือว่าสวยนะครับมา สวยนะครับปากใบดันสวยนะครับ คันนี้นะครับผมเสนอขายเพียงนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์เป็นใบดันกับผานห้านะครับคันนี้นะครับอ่ามาคันถัดไปนะครับคันถัดไปคูโบต้า L สามสองหนึ่งแปด ดี ที ว้าว โอ้โหคันนี้โคตรราคาโคตรถูกนะครับคันนี้ครับอ่าผมขายเพียงนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้นะครับสวยๆนะครับโอ้ยางหน้ายางหลังสวยๆนะครับ อ่าเก็บสีให้เล็กน้อยนะครับปากใบดันนะครับเพื่อความสวยงามนะครับคันนี้ย้ำนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาคันถัดไปนะผมคูโบต้า L สามสองหนึ่งแปด เอส พี มาประคำขึ้นมีแต่สามสองอ่าสามสองตอนนี้ลูกค้ากำลังเป็นที่นิยมนะครับนะเข้าสวนนะครับเข้าสวนผลไม้โดยเฉพาะสวนทุเรียนนะครับมาอีพออีแม่เก็บทุเรียนได้แล้วนะขายทุเรียนได้แล้วอย่าลืมมาหาผมนะครับเด้อนี่นะครับ เอาไปใส่ในสวนนะครับอ่าคืนทุนนะครับ เก็บทุเรียนเธอเดียวนี่ครับ ก็คืนทุนเหรอครับนี่ขั้นนี้ครับ อ่าผมเสนอขายเพียงนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์เป็นใบดันกับผานห้านะครับ อ่าเดี๋ยวผมมาชมคันถัดไปนะครับคันถัดไปคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้นะครับสวยๆนะเอาไปวิ่งนานะครับสวยๆคันนี้นะครับ คันนี้เอาไปวิ่งนานะครับอ่าว่าจะไม่เกินห้านาทีน่าจะเกินห้านาทีแล้วนะครับคันนี้อ่าอ่าคลิปนี้นะครับผมเสนอขายเพียงนะครับคันนี้นะ สามแสนเก้าพัน บาทรถปีห้าเจ็ดนะครับมาเหมาะสมเอาไปลงนานะเอาไปลงนาได้อ่าเอาไปทำงานนาได้นะครับสวยๆนะครับคันนี้นะครับเอาไปทำงานนาได้นะครับ โบต้า แอล สามหก อ้าว รถไล่นะครับรถไล่นะทะเบียนนครราชสีมานะครับคันนี้นะครับอ่าผมขออนุญาตมาชมคันถัดไปนะครับคูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด อ้าวคันนี้ สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที สวยๆนะครับคันนี้ คันนี้สวยๆ อ่ารถจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับ อ่าเพิ่งเข้ากับผมนะคันนี้ใครกำลังมองหารถสี่สิบแรงนะครับเอาไปเข้าไร่เข้าสวนเข้านานะครับโดยเฉพาะไร่ขนาดกลาง และพื้นที่นานะครับตอบโจทย์นะคันนี้ตอบโจทย์ขุมพลังสี่สิบแรงม้านะครับอ่าสี่สิบแรงม้าเครื่องยนต์นะครับ Direct Injection นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับคันนี้นะครับ คันนี้สวยๆนะครับ อย่างหน้าอย่างหลังกันนะครับอย่างหลังนะใช้งานได้ดีในพร้อมกันนะครับชุดหลังสวยๆแห้งๆครับคันนี้นะครับ เข้ารถโคราชนะคันนี้รถโคราชนะครับ รถโคราชนะครับเหนือขายเพียงนะครับไม่เคยขายถูกแบบนี้มาก่อนนะครับอ่าจดทะเบียนห้าหนึ่งนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์เป็นใบดันกับผานห้านะครับคันนี้สวยๆนะครับ อ่าผมมีคันถัดไปนะครับเป็นตัวเลือกนะครับมีสองคันนะครับสำหรับ Kubota แอล สี่สิบ นะครับ สิบแปด ดี ที อ่า คันนี้นะครับ อุ้ย body นะครับ อยากให้ชมว่า body สวยๆเลยนะครับอ่าเงาเงานะเงาเงา body เงาเงานะครับคันนี้จดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับคันนี้นะครับ คันนี้จดทะเบียนปีหกหนึ่งก็ตอนรับมาคันนี้ถือว่าอู้รับมาแพงมากนะครับคันนี้นะครับ สวยๆนะครับท่านลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักมาได้นะครับผมมีอยู่สองคันนะสี่สิบอ่าสี่สิบมีสองคัน คันนี้ยางหน้าผมให้ไปใหม่นะครับโอ้ยางหลังก็ได้อยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าผมว่าแมทกันในการใช้งานนะครับแมทกันนะครับคันนี้นะครับคันนี้ผมเสนอขายเพียงนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ต่อรองได้นะคันนี้ต่อรองได้นะครับมา มาคุยกันมามาพูดมาจามาคุยกันก่อนนะครับ สวยๆนะครับคันนี้ต่อรองได้นะครับ ผมผมพาเอาพามาชมนะครับ หางตัดหญ้าคุณภาพส่งออกนะ อ้าวราคาคนไทยนะครับคันนี้อ่าหางตัดหญ้าเครื่องนี้นะครับราคาคนไทยนะครับ หางตัดหญ้าคุณภาพส่งออกนะครับสวยๆนะครับ อืมน่าจะย้อนแสงไปหน่อยนะครับบรรยากาศมืดๆครึ้มๆนะครับขออภัยนะครับ อ่าหางตัดหญ้าสวยๆนะครับสนใจรุ่นไหนนะครับอ่าผมมีทุกขนาดนะขนาดแปดสิบเซนเมตรหนึ่งเมตรยี่สิบกับเมตรสี่สิบนะครับอ่าพร้อมส่งนะครับพร้อมส่งนะถ้าขนาดนอกจากนี้นะครับก็คุยกันนะครับหลังไมค์หลังไมค์ทักมาได้นะครับอ่าผมมีทุกขนาดพร้อมส่งนะครับพร้อมส่งทั่วไทยนะครับ หางตัดหญ้านี้นะครับพร้อมส่งทั่วไทยนะขออนุญาตนะครับเมื่อกี้นี้ภาพไม่ค่อยชัดนะครับอ่าย้อนแสงไปนิดนึงนะครับสำหรับร้านพูนเสมอนะครับแทรกเตอร์นะครับ จำหน่ายรถไถมือสองนะครับคุณภาพดีพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับคุณลูกค้าสนใจนะครับก็สามารถ ทักโทรนะครับหรือทักใต้คลิปได้เลยนี่นะครับเบอร์โทรผมนะครับศูนย์ แปด สาม ห้า แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะครับผมเจมส์พูนเสมอแทรกเตอร์นะครับสาขาสามอำเภอแกลงไปละครับขอบคุณครับ